และมีแรงและมีเสน่ห์ แป้งหอมเทียร่าป๊อปคันทรีหอมน้ำหอมได้ ปีเบอร์ดี้ความทรงจำดีๆที่ไม่เคยเปลี่ยน
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีคัรับ
บ
ะค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกรุสมบัติครับ
กรุสมบัติค่ะ รายการที่ให้ทั้งความสนุกสนานนะคะ แล้วก็สาระในทุกๆด้านนะคะ
ครับ
ที่สำคัญคุณผู้ชมทางบ้านสามารถร่วมสนุกได้อีกด้วย
ใช
ใช่แล้วครับโทรศัพท์มาหาเรานะครับใครอยากจะร่วมเล่นเกมกับเราโทรเข้ามาเยอะๆเลยนะครับเราจะสัมภาษณ์กัน
่ ใช่
ว่าท่านไปมีประวัติอะไรเสียมาหรือเปล่าถ้าไม่มีนะครับก็มาเล่นเกมกับเราได้นะครับทุก
ใช่ ไม่มีนะฮะ
ค่ะ
เทปของเรานะครับในการเล่นเกมเราต้องการผู้เข้าแข่งขัน18ท่านจากทางบ้านและจะมี1ท่านเท่านั้นครับที่จะได้รับเงิน 50,000 บาทจากทางรายการ
ใช่ครับส่งมาชิงรางวัลกับรายการของเราถ้าชิงทรัพย์ต้องแถวหน้าห้าง
ไม่ต้องลำบากถึงขนาดนั้นครับ
ง่ายๆครับ
ค่ะสำหรับ 18 ท่านเราก็จะมีการจัดอยู่ในกลุ่มทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกันนะคะซึ่งกลุ่มหมายเลข
ใช่
1-6 มีใครบ้างเชิญพี่หนูค่ะ
เชิญครับ
มาถึงช่วงที่ 3 นะคะ สนับสนุนโดยป้าป๊อปคันทรีหอมจนใช้แทนน้ำหอมได้และ 10 ปีเบอร์ดี้ความทรงจำดีๆ ที่ไม่เคยเปลี่ยนค่ะ ได้กลิ่นแบบว่าได้ยิน
กำลังยืนหอมอยู่เลยนะ
หอม
นี่ถ้าเกิดไม่ได้แต่งงานนะ
ตอนนี้ไปดูดีกว่านะคะว่าหมายเลข 13 ถึง 18 เป็นใครบ้างเชิญพี่หนูค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อออยครับ
คุณออยนะฮะ
ครับ
ผิวสีแทนเชียว คุณออยครับมีความมั่นใจขนาดไหนครับ
ครับ เต็มร้อยครับผม
เต็มร้อยโอ้โหอย่างนี้ต้องถามความสามารถพิเศษ ส่วนตัว
ก็ส่วนตัวก็ต้มมาม่าอร่อยครับ
ต้มมาม่าอร่อยโอ้โหตอบได้นะ ต้มมาม่ามีแฟนยัง
ยังครับผม
สมน้ำหน้าอยากต้มมาม่าได้อย่างเดียว สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกิฟต์ค่ะ
น้องกิฟต์หูยอยากไปที่เหน็บจังเลย มั่นใจขนาดไหนครับ
40%
40% มักน้อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีโอ้โห F4 นะฟงผม <laughs> มีความมั่นใจขนาดไหนครับ
พี่ต้องถามว่าผมเตรียมสบู่มาอาบน้ำหรือเปล่าแค่นั้นดีกว่า
เตรียมสบู่มาอาบน้ำหรอไม่แน่หรอกไม่แน่หรอกแหมอาจจะได้ตังค์กลับไปก็ได้
ครับ
คติประจำใจ
ทำวันนี้ให้เหมือนวันสุดท้ายของชีวิตครับ
ทำวัน ทำวันนี้เหมือนวันสุดท้ายของชีวิตรู้วันแรกและวันสุดท้ายเลย
จะได้ตั้งใจ
สุดยอดมากสวัสดีครับ
สุดท้ายทุกวันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
หุยค่ะ
คุณอุ๋ยใช่ไหมฮะ
หุยหอหีบค่ะ
หอหีบ
หุยหุย
หุย
ค่ะ
หุย
หุย
คุณหุยมั่นใจขนาดไหนครับ
ต้องตื่นเต้นด้วยพี่ต้องมีอารมณ์ตื่นเต้นด้วย
ก็ 50-50 ค่ะ
อะไรนะฮะ
50-50ค่ะ
50-50 เคยออกทีวีไหมครับ
ก็ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยตื่นเต้นไหมฮะ
ก็มีบ้างค่ะ
มีบ้างขอให้ประสบความสำเร็จครับสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
หญิงค่ะ
น้องหญิงยังเรียนอยู่หรือเปล่าครับ
เรียนค่ะ
เรียนอยู่ที่ไหนครับ
ธรรมศาสตร์
มีความมั่นใจขนาดไหนครับ
ก็เล็กน้อยถึงปานกลาง
เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับไอ้จะกบกรมอุตุ
นี่ อากาศเลย
จบกรมอุตุ ขอให้ประสบความสำเร็จสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ครับ เกียรติครับ
พี่เกียรติอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ไม่อยากบอกครับ
ไม่อยากบอกฮะ
เดี๋ยว
41 ครับ
41โอ้ยยังไม่แก่เพียงแต่ใกล้ชราภาพเท่านั้นเอง ยังไม่แก่ได้ตังค์จะไปทำอะไรครับ
ก็ให้น้องๆครับ
ให้น้องๆแสดงว่ามีน้องเยอะนะอันแน่ปิ้วมีแฟนยังครับ
มีแล้วครับ
มีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อย่าไปให้น้องให้ครอบครัวดีกว่านะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากขอให้ประสบความสำเร็จครับคุณเกียรติขอบคุณครับ
ครับ
นั่นก็คือโฉมหน้าของผู้แข่งขันของเรานะครับ
ทั้งหกท่านพร้อมแล้ว
อ่าฮะ
ตอนนี้กติกาของเรายังเหมือนเดิมนะครับมีเวลาตอบกัน5วินาทีห้ามตอบซ้ำห้ามตอบผิดนะครับ
ห้ามตอบผิด
ตอบซ้ำตอบผิดตกรอบทันทีเป็นคำถามเกี่ยวกับอาหารการกินนะครับโดยเฉพาะเรื่องของปลา
ใช่เขาบอกว่าปลาเนี่ยนะคะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพแต่ว่าคนจะไม่ค่อยรู้หรอกว่าจริงๆแล้วปลานี่มีกี่ชนิด
ครับ ครับผม
มีปลาอะไรบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งปลาน้ำจืด
ยกมือขึ้นมาครับ ยกมือขึ้นมาแล้ว กดปุ่มครับ โอ้โห
คุณหุย นะคะคุณหุยได้ก่อน
แหม ไม่
คุณแม่
นึกไม่ถึงเหมือนกันนะครับว่าตัวเองจะได้ตอบนะครับในหัวมีคำตอบอยู่แล้วใช่ไหมครับคิดเอาไว้แล้วนะครับถ้าเบื่อพร้อมแล้วตอบครับ
ค่ะ
ปลาบึกค่ะ
ปลาบึกมีค่ะ
ปลาบึก มีครับ
ปลานิลค่ะ
ปลานิลมีครับ
คุณนิน
มีครับ
ปลาตะเพียนครับ
คุณเกียรติค่ะ ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนมีครับ
มีค่ะ คุณออย
ปลาช่อนครับ
ปลาช่อนมีค่ะคุณกิฟต์ค่ะ
ปลาช่อนมีครับ
ปลาดุกค่ะ
ปลาดุกมีครับ
ปลาดุกมีค่ะคุณนัท
ปลาสวายครับ
ปลาสวายมีค่ะ
ปลาสวายมีครับ
คุณหุยค่ะ
ปลาทูน่าปลาทูค่ะ
ปลาทูอยู่ในทะเล
ปลาทูอยู่ในทะเลปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี
ไม่ใช่ ปลาทูอยู่ในทะเล
ครับผมอยู่ในทะเลนะครับถือว่าไม่ใช่ปลาน้ำจืดนะครับอ้าวตกรอบไปก่อนเลยนะครับ
นะคะน้ำเค็มไม่ใช่ปลาน้ำจืด ตกรอบไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ต่อกันที่คุณหญิงนะครับคุณหญิงมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะครับพร้อมแล้วตอบครับ
ปลาชะโด
ปลาชะโดมีค่ะ
มีครับ
มีครับ
ปลายี่สกครับ
คุณเกียรติ ปลายี่สกมีค่ะ
ปลายี่สกมีครับ
ปลาหมอ
คุณออย มีค่ะ
มีครับ
คุณกิ๊ฟค่ะ
ปลาสวายค่ะ
ปลาสวายซ้ำ
ปลาสวาย
ซ้ำแล
มันคุ้นๆยัง้ไงชอบกลนะครับซ้ำ
ว
พี่หนูครับบอกตามตรงผมไม่รู้คำตอบต่อไปจริงๆ
แน่นอนเลยนะครับ อ๋อ
โอ้โห
อะไรนะ
โชคดี
ไม่รู้คำตอบต่อไปจริงๆครับ
นี่ดูสิพูดให้เขาเจ็บใจเลยใช่ไหมเนี่ย
ดูสิตอบ ซะเพื่อนข้างๆอยากจะทุบเลยอ่ะ
แล้วมาบอกทำไมนะ นะครับ
พลาดไปแล้วนะคะสำหรับคุณกิฟต์
แต่ถือว่าเป็นผู้โชคดีนะครับได้เข้ารอบแต่ก็ไม่แน่อาจจะเปียกได้นะครับมาลุ้นกันต่อไปแต่ยังไงก็ตามตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณกิฟต์ครับ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณ
ที่มาร่วมสนุกขอบคุณครับ
ะ นะจริงๆยังมีอีกหลายปลาแต่เคยรู้ไหมคะว่าที่กรุงเทพของเรามีร้านอยู่ร้านหนึ่งเป็นภัตตาคารที่แบบว่าหรูหรามาก
ครับผม
ขายอาหารที่ขึ้นชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเรื่องของปลานะคะซึ่งในร้านอาหารเนี่ยจะมีตู้ปลาเยอะที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้แล้วก็แพงที่สุดด้วย
ครับ ขนาด
ปลาตัวนึงเนี่ยใครจะคิดออกว่าราคานี่แบบว่าจะเหยียบแสนเอานะ
โอ้จิ๊บจ้อยแค่นี้จิ๊บจ้อยเดี๋ยวผมจะพาคุณโรสไปกินเลยมันอยู่แถวไหนครับผมจะพาไปเดี๋ยวนี้เลย
ไปดูเลยค่ะ
เพิ่งผ่านเข้ารอบนี้มาได้นะครับ ก็ต้องตกรอบกันอีกแล้วล่ะครับแน่นอนต้องมี
ครับ
3 ท่านนะครับ ที่ต้องตกรอบในตอนนี้นะครับเหลือไว้เพียงท่านเดียว
ค่ะ
เพื่อที่จะเข้ารอบแจ็คพอตของเราชิงเงิน5บาทนะครับอ่ะจะเป็นใครนั้นนะครับ เราจะใช้วิธีการเปิดแผ่นป้าย
ว่าจะได้อยู่ตู้ไหนนะคะน้องนัทคะคิดว่าจะได้เบอร์ไหนคะ
ว่าจะได้อยู่ตู้ไหนกัน 1ถึง 4คิดว่ายังไงครับ
เบอร์ไหนดีคะ
เอาเบอร์ 4แล้วกันครับ
เบอร์ 4
อย่าหันมากครับเดี๋ยวทรงผมเสียนะครับ
เบอร์ 4
ได้ครับ
เบอร์ 4 ครับ
เบอร์ 4
ไมบาซิน
น้ำยาบ้วนปากไมบาซินค่ะเชิญค่ะ
อะไรทำหน้าเหมือนอยากได้
เชิญเข้าห้องดับจิต
อยากเลือกเกาะอยากได้ตู้นี้เลยใช่ไหมครับ โอ้ไม่ได้แล้วล่ะครับออกไปแล้วต้องเลือกใหม่ครับ1 2 3เบอร์ไหนดีครับ
เบอร์2 ค่ะ
เบอร์ 2 ครับเบอร์ 2
เบอร์ 2นะครับดูซิว่าเป็นอะไรเอ่ย
มาสด้า
มาสด้า
เชิญค่ะ
<laughs> ยังไงดีครับ50 50 อย่างนี้ คิดว่าเบอร์3ดีกว่านะครับอ่ะโชค
เด็ก
เรียง
เราจะมีโชค
เยอะนักเด็ก
มาเลยนะคะ
หรือเปล่า
เยอะนักเบอร์3นะครับ
โรฟิมิ
โปปิมิน
นเชิญค่ะคุณเกียรติ
ครับ จ้อง
ออย
อยู่นานเลยนะครับคนนี้ว่าไงครับ
ออย ออย
เบอร์1แน่นอนอยู่แล้ว
เบอร์ 1แน่นอนอยู่แล้วครับ
สมบัติบุรีเชิญเลยค่ะ
ออย ออย
เชิญเลยครับ
ออย ออยเข้าตู้เผื่อจะขาวมั่ง
ครบแล้วทั้ง4ท่าน
ยังไม่ยอมเปิดตาเลยนะครับงั้นหลับตาไว้ตอนช่วงเปียกแล้วกัน
นี่ เดี๋ยวโดนน้ำตกใจเองอะ
เอามือจับไว้เลยค่ะ
อ่ะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่านะครับมานับพร้อมกันครับนับถอยหลังจาก3 2 1 1ครับ มาดูแผ่นป้ายเฉลยของเรานะครับสิงห์แน่นอนครับสมบัติบุรี
สมบัติบุรี
เป็นตู้ที่ถูกต้องนะครับ
แหม เข้ารอบคุณออย
ไม่อยากจะยืนข้างๆเขาเลยใช่ไหมครับกลัวเปียกไปด้วยนะครับยังไงก็ตามก็ต้องขอบคุณทั้ง3ท่านที่ร่วมสนุกกับเราครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
วันเกิดสุขใจให้โลหิต